การคุมกำเนิดเนี่ยมีหลากหลายวิธี จริงๆถ้าหากว่าแม้กระทั่งกินยาคุม ฉีดยาคุม หรือจะคุมวิธีใดๆเนี่ย
อืม
สามารถเดินไปพบคุณหมอที่คลินิกหรือโรงพยาบาลถือเป็นเรื่องแปลกไหมคุณหมอหรือว่าทำได้ไหม
ไม่แปลกเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคือในแต่ละโรงพยาบาลเนาะหรือว่าแผนกแบบสูตินรีแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีในเรื่องของการพวกแบบคุมกำเนิดอยู่แล้วด้วยนะคะอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบว่าสามารถเข้าไปปรึกษาได้เลยเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะคุมกำเนิดแบบไหนดีนะคะหรือว่าเราอ่ะมีข้อห้ามนะคะในการคุมกำเนิดวิธีไหนหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเริ่มวิธีการคุมกำเนิดค่ะถ้าเราไม่มั่นใจนะคะก็ไปปรึกษาคุณหมอเลยนะคะ
อืม ค่ะ
คุณหมอก็จะมีวิธีการทางเลือกให้เราหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็ดูว่าแบบไหนนะคะที่เหมาะสมกับเรานะคะ ก็จะดีกว่านะคะแล้วก็ มีตัวเลือกหลายๆหลากหลายอ่ะคือการคุมกำเนิดไม่ใช่มีแค่กินยาคุมเพียงอย่างเดียวละกันเนาะหรือว่าการใส่ถุงยางมันมีเยอะกว่านั้นค่ะแล้วก็อาจจะตอบโจทย์นะคะของคนไข้นะหรือว่าคนที่เข้าไปให้รับการปรึกษาค่ะได้ดีกว่าด้วยนะคะก็ในเรื่องของยาคุมการกินยาคุมคือ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ลืมกินกันเยอะมากลืมกินกันเยอะแล้วพอลืมกินเนี่ยบางทีเนี่ยท้องจากการที่เราแบบลืมกินนะคะจำไม่ได้ว่ากินไปเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงเนี่ยนะคะก็พลาดกันเยอะเหมือนกันค่ะสำหรับวิธีการกินยานะคะแล้วก็ต้องกินทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
ลองดูค่ะว่าวิธีไหนที่จะตอบโจทย์กับแต่ละคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร